ห้า เทคนิคนะคะที่แม่เจใช้ในการดึงคนมาฟังสัมมนาของแม่เจนะคะ เทคนิคแรกค่ะ ระบบลงทะเบียนค่ะ คือการลงทะเบียนอ่ะเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะ ต้องทำให้ง่ายที่สุด ถ้าเราให้เขากรอกเยอะแล้วยุ่งยากอ่ะเขาก็เบื่อแล้วปะข้อสองนะคะ การให้ความสำคัญกับคนที่ตั้งใจมางานของเรานะคะ พี่เจจะมีทีมเรียกว่า call center รีบโทรกลับไปเลยค่ะ บอกว่าขอบคุณมากนะคะที่ลงทะเบียนมางานสัมมนากับพี่เจนะคะ แล้วก็ใกล้ๆงานนะคะ พี่เจก็จะมีการโทรอีกครั้งหนึ่งเพื่อ remind เขา แล้วก็จะโทรครั้งสุดท้ายค่ะ วันงานหรือวันก่อนหน้างานหนึ่งวันนะคะ แต่ว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยบางทีก็ใช้เป็น เอส เอ็ม เอส นะ แล้วก็ข้อสามนะคะ เวลาคนที่เข้ามาคนแรกๆอ่ะ บางทีเราก็เขินอ่ะไม่กล้านั่งแถวหน้าเนาะ พี่เจอ่ะจะมีทีมนะ ดันเขาให้ขึ้นมาหน้าๆนะ เวลาภาพงานออกมา มันก็จะดูมีคนเพิ่มเติมขึ้นก่อนที่มันจะคนเต็มที่นั่งจริงๆอ่ะ เพราะว่าการจัดเก้าอี้อะค่ะ ถ้าเราอ่ะจัดเก้าอี้เยอะอ่ะมันจะดูหลงเหลงเนาะ แต่ถ้าเราจัดเก้าอี้น้อย เรามีการเสริมเก้าอี้หน้างานอ่ะ คนฟังอ่ะจะรู้สึกดีด้วยซ้ำว่า โอ้ มีคนสนใจมางานสัมมนาตั้งเยอะแน่ ข้อสี่ อันนี้สำคัญมากนะคะ ก็คือเทคนิคในการประเมินว่างานสัมมนาที่เราจัดอ่ะ มันจะมีคนมาทั้งหมดกี่คน ก็คืออย่างเช่นก่อนที่เราจะจัดงานมีคนลงทะเบียนมาแล้วเนี่ย มันจะต้องมี error บวกลบ บางคนก็อาจจะมาไม่ได้หรือติดขัดในวันนั้นๆ พี่เจก็ต้องประเมินก่อนว่า เออ มีคนลงทะเบียนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีคนมาจริงๆประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ เราต้องประเมินดีๆว่าคนที่เขามาลงทะเบียนจากที่เราโทรศัพท์ไปตามเขา หรือโทรศัพท์ไป confirm กับเขาอ่ะ เขาตั้งใจจะมาจริงๆหรือเปล่า แล้วก็จัดเก้าอี้ค่ะ อย่างเช่น เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปกติพี่เจจะจัดแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนตัวเลขที่พี่เจคิดว่าเขาจะมา และข้อสุดท้ายข้อห้านะคะ อันนี้ความลับของพี่เจเลยนะ ปกติอ่ะก่อนเริ่มงานเล็กน้อยอ่ะพี่เจจะมีทีมนั่ง ก็คือเข้ามานั่งเป็นคนฟังเนี่ยแหละค่ะ อุ๊ย งานจะเริ่มแล้วเหรอ คนเริ่มมาแล้ว เขาก็จะรีบเข้ามานั่งในห้องสัมมนากัน แล้วพอเวลาคนจริงๆเขาเข้ามา ทีมงานพี่เจเขาก็ต้องเดินไปทำงานตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยเดินออกเดินออก อันเนี้ยเทคนิคความลับเลยนะ ที่จะเรียกแขกเข้ามา เออ นี่เป็นห้าข้อค่ะ ที่พี่เจใช้ประจำ อยากฟังเทคนิคดีๆ ในการ organize งานแสดงสินค้างาน Tradefair หรือว่างานสัมมนาแบบนี้ ติดตามพี่เจไว้นะคะ ไว้วันหลังจะมาเล่าให้ฟังอีก อยากจัดสัมมนาดีๆแบบนี้ จ้างแม่เจสิคะ